นงเงือกขาเปรกะเขาเขลายลายปีกเเคยนั่งเงือกเกือกเนาะวันนี้ถือว่าคุยกันเต็มที่เลยคุยกันเต็มที่เลยเกือบไปเสิญเพื่อนซวยคพ่ำรอให้กับทีมงานของเราแล้ที่ปั่นค้อนโดนเด็ดเขาสั่งสบู่มาเป็นหนึ่งลอยกว่ากอดประมาณดูซีโซนซีโซนเต็มเต็มเลยเราไปส่งกับคณะผู้นำทีมผู้นำมาอยู่ตรงนั้น อี่ละเ,เขาก็ลเล่าเปิดตลาดกันเยวบรรดาาับระคักตอน,นคลิปตัวนี้ก็ลังหอดดนเดีบอกอันีดเดียดดนเดียดดนเดียดนี่คืที่เป็นดนเดียดบ้านดเดียดนเนาะโอเคพคเคยเห็นจะเคลือกันใหญมากแหละไปทุกวอันอ๋อพวได้อยากเปิดตลาดแบบนี้เราทุกที่ทุกวอนแหละคณะบีฟมเข้านี่เปิดตลาดใหครับทีมงานฟรีรัไปก่อนเอาเถอา พอหน,นัดเขาต้องการความสวยความงางมความรออย่ากปับสภาพผิวหนาผิวตาอย่างไรไม่นานสม่มเกระซรับก์สดใสกระสมัครด้ต่อมาเดี๋ยวขณะมีโรมีไปช่วยทันเปิดตลาด